มันเป็นวันศุกร์ที่ต้องปวดใจเมื่อเธอจากกันไปไม่ลาเจ็บจนใจดังฉันท้องฟ้ามืดเหมือนใจ ทุกคืนวันศุกร์ยังทนเดียวได้อยากหายตัวไปในกาลเวลาไม่อยากจะมองท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่ไร้เธอ จะจบอย่างไรคืนนี้ เมื่อฉันไม่มีเธอ
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับเจนะครับที่บ้านผมเหมือนเดิม นะครับ ก็หลังจากที่คลิปที่แล้วก็มีวง MoveOn ก็มาเล่นสดให้ฟังกันแล้วนะครับ วันนี้มีแขกพิเศษนะครับ ก็คือหลานผมเอง นะครับ หล่อมากนะครับหลานหล่อมากนะครับ ทักทายเพื่อนๆหน่อยนะครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อดินครับ ผม9 ขวบครับ แล้วผมเรียนที่ Heathfield International ครับ ผมมีเพื่อนเยอะมากครับ แล้วผมก็ชอบ Friday Night ครับ
Okay, you can introduce yourself in English. Okay, again.
Okay. I like Friday night because it's sad and good because it has a lot of action and also has drama and has crying a little bit.
โอเค นาเล็กอยากให้ดิน แนะนำตัวเองเพิ่มเติมนะครับว่าที่โรงเรียนนะครับ ตอนนี้เราทำอะไรบ้าง พูดเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ นะครับ
I learn at school and I learn about math, literacy, English, music, and history and ICT.
โอเค you love it. โอเค ก็ ดินอายุประมาณ 9 ขวบนะครับ ตอนนี้ก็ อาจจะพูดภาษาไทยแล้วอาจจะฟังยากนิดนึง เพราะว่าตอนอยู่ที่โรงเรียนเนี่ยก็เขาก็ใช้แต่ภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็วันนี้ก็เราก็มาสัมภาษณ์กันสดๆนะไม่ได้เตรียมตัวกันมาล่วงหน้านะครับ ก็อยากให้เข้าใจบรรยากาศของน้าหลานที่อยู่ด้วยกันในวันหยุดนะครับ ซึ่งวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ อยากให้ดินพูดถึง MV เพลงคืนวันศุกร์หน่อยครับว่า ดูครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้างเข้าใจไหม
ดูครั้ง แรกก็ไม่เข้าใจนิดนึงเพราะว่า
ครับ ครับ
ตอนพระเอกตายดิมไม่รู้ว่าพระเอกอยู่ใน MV อีกยังไง
อ๋อคือดินสงสัยว่าพระเอกตายแล้วทำไมยังอยู่ใน MV ใช่ไหม
อือฮึ
อ๋อโอเคครับเพื่อนๆหลายๆคนคงได้ดูแล้ว ตอนนี้ว่าคงได้คำตอบแล้วนะครับว่าบทสรุปของเพลงนี้เป็นยังไงนะครับ ตาม MV ซึ่งในความคิดของเด็กคนหนึ่ง9 ขวบอ่ะเขาก็อาจจะดูแล้วก็อาจจะงงๆว่า ทำไมพระเอกตายไปแล้วถึงยังไปนั่งอยู่ ในเพลงได้นะครับ จริงๆก็เป็นวิญญาณนะครับของผู้ชายคนนั้นนะครับซึ่งเป็นตัวเอกนะครับ ก็เป็นความคิดมุมน่ารักน่ารักของหลานผมนะครับแล้วตอนนี้ feedback เป็นยังไงบ้างครับยอดวิวของเพลงคืนวันศุกร์ผ่านไป7วัน นะครับยอดวิวประมาณเท่าไหร่ครับประมาณ
ประมาณ200เหลืออีกแต่ไม่
200อะไรเอ่ย
อาจจะ210
200K เหรอครับ
อือฮึ
อ๋อก็ประมาณ 200,000 กว่าวิวนะครับประมาณ 200,000 กว่าวิวแล้วก็ ภายในอาทิตย์หนึ่งนะครับ แล้วดินคาดว่าเพลงนี้ นะครับ จะทำยอดวิวได้เท่าไหร่ครับ
ได้
ภายในปีนี้
อาจจะได้แสนได้
ตอนนี้เราได้200,000แล้ว <laughs> ตอนนี้เราได้200,000แล้วทีนี้ ดินคิดว่าในปีเนี้ย มันจะได้ถึงประมาณเท่าไหร่ นะครับตอนนี้เราได้มา200,000ละ
อือฮึ คิดว่าจะได้1,000
1,000K เหรอครับ
อือฮึ
อ๋อ 1,000K ก็คือ1 ล้านนะครับก็คือหลานผมบอกว่าได้ประมาณ1 ล้านใช่ไหมครับ1 ล้านวิวนะครับ ก็ขอให้หลานผมพูดถูกแล้วกันนะครับ แล้วก็ อยากให้ดินฝากอะไรถึงเพื่อนๆหน่อยนะครับที่ชอบร้องเพลง ชอบฟังเพลงชอบเป็นยูทูบเบอร์อยากจะบอกอะไรเพื่อนๆบ้างว่าตอนนี้ Synergy Records เราทำอะไรอยู่ นะครับแล้วก็อยากให้ดินพูดถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนด้วยพูดได้เลยดังๆนะครับ
Okay, my friend, if you watching this video, I want you to listen to Friday Night, and Friday Night is a very sad song, but also very, very well made. So go to Synergy Records, subscribe, and look for Friday Night. And then when you find it, listen to the song.
โอเค finish โอเคก็ ดินก็ฝากไปถึงเพื่อนๆที่โรงเรียนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะขึ้น ซับไตเติลให้ข้างล่างนะครับในคลิปนะครับผมวันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากละก็เดี๋ยวอาจจะร้องเพลงด้วยกันนะครับร้องเพลงด้วยกัน สักท่อนหนึ่งนะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ซ้อมมาก่อนเนาะเราก็ร้องให้สดๆไปให้ฟังกันครั้งแรกเลยนะครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับ อ๋อ มันเป็นวัน
ศุกร์ที่ต้องปวดใจ
เมื่อเธอจากกันไปไม่ลาเจ็บ
จะจนใจดังฉันมาฟ้า
มืดเหมือนใจ
ทุกคืนวันศุกร์จะทนเดียวได้
อยากหายตัวไป ในกาลเวลา
จะอยากจะมอง
ท้องฟ้ากว้างใหญ่ที่ไร้เธอ จะจบอย่างไร
คืนนี้ เมื่อฉันไม่มีเธอ